คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เงินน้อยใช้น้อยอย่างประหยัด เงินหนาถ้าอยากสนุกก็เข้ามา ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ด้วยความหวังดีจากเซียน น.เกาะตาข่าย สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่ lsm99 ครับ อยู่ในโหมดของเกมยิงปลาครับ และเข้ามาที่ค่าย Funning Game ครับ จะเจอเกมตรงหน้าตรงนี้นะครับ วันนี้ผมจะไปตีตุ่นใช่ไหมตีตุ่นนะครับ ไปดูกันครับ จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ก่อนอื่นก็ต้องขอให้กดถูกใจกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปมีอะไรเด็ดๆมาฝากกันนะครับ เราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ ครับนี่คือหน้าตาของตัวเกมนะครับ วันนี้ผมทำไมมีพลุเยอะแยะ ผมจะไปที่ Fast Game นะครับ มุมล่างขวามือตรงนี้ครับไปดูกันนะครับ นี่เริ่มต้นที่5 บาทนะครับ ต่อ1การทุบ เข้าไปครับ งบของผม 1,000 บาทครับ ไปดูกันครับ จะทุบยังไง นี่ ทุบ2ที ทุบ1ที 300ครับ ไปแล้ว ทีนี้ต้องทุบระวังครับ2ทีพอ บวกมาแล้วบวกมานิดนึงก็ค่อยๆทุบไปนะครับ ทุบไปครับทุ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 บยังไงอ่ะไม่ใช่ของเราเลยนะ เริ่มต้นดีนะแต่ว่าเริ่มแล้วเขาเริ่มแล้ว250นี่ครับ จริงๆอ่ะ เราได้250แล้วนะเราก็หยุดได้นะหยุดได้นะ แต่ว่าเราจะต้องไปก่อนครับไปอีกครับนี่ครับไป300ครับ 1,500แล้วฮะผมบวก 1,500แล้ว ผมไปได้ตังค์มากเลยไปครับไปต่อเราค่อยๆกดนะ นี่ 1,600ฮะค่อยๆกดนะครับ แตกอีกแล้วครับหมื่นครับหมื่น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 ครับเจ้าหมื่นเจ้าหมื่นครับอีก300ครับ เจ้าหมื่นอยู่ครับ45 บาทโอเคครับอยู่ที่ 1,500ตอนนี้โอ้ยตีครับตีครับไม่ใช่ของเราครับเหลือ 1,400ครับ 2,300นะครับ
Hey, hey, can't you move?
ไวมากเลยนะ ไวมากเลยครับเผลอ1,300แล้ว ผมขอไป10 บาทนะ
I will defend my king to the death.
600ครับโอเค ผมเลิกแล้วใครอยากไปต่อก็ไปได้นะครับอันนี้ผมเด็ดนะครับ890 บาท ผมเด็ดแล้ว เนาะ เราไม่ไปต่อเพราะว่าเราบวกแล้วนะครับ890 บาท
King to the death.
นะครับใครจะตามมาลองทุบกันดูฮะ
Death.
ใต้คลิปนี้ครับมีลิงก์ให้กดครับกดเข้าไปเลยครับ เข้ามาได้นะครับไม่มีใครว่าเข้ามาดูก็ได้นะครับ
The king of the sea.
และกด Subscribe กดถูกใจไว้เป็นกำลังใจให้กัน ด้วยนะครับ
Defend my
ไม่พลาดนะครับคลิปต่อไปมีเด็ดๆอีกเหมือนกันนะครับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Like this.